แล้วแต่ก่อนโยมจะเทน้ำ โยมต้องตั้งจิตอธิษฐาน การตั้งจิตอธิษฐานเราจะลืมตาก็ได้หลับตาก็ได้นะโยมนะ บุญที่โยมทำในวันนี้โยมจะไปใช้คนเดียวก็ไม่ได้ โยมจะต้องแบ่งบุญกุศลนี้ให้ใครล่ะ ก็ต้องแบ่งให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์เจ้าของที่เจ้าของทางที่เราได้กล่าวไปแล้วเมื่อกี้นี้ ถ้าเราไม่แบ่งให้ท่านท่านไม่สามารถมาแย่งบุญจากโยมได้ บุญเปรียบเสมือนเรากินข้าว เรากินของเราเราก็อิ่มของเราคนเดียวคนอื่นไม่สามารถจะมาอิ่มกับเราได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราเกิดมาในชาตินี้เรามีพ่อแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์เจ้าของที่เจ้าของทางที่เราได้อาศัยอยู่อาศัยกินอาศัยนอนที่ทำมาหากินที่ทำงาน แต่ละที่เขามีเจ้าของที่ทางนั้น เราเปรียบเสมือนเรามาอาศัยเขาอยู่ในชาตินี้นะลูกนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราไปทำบุญที่ไหนก็แล้วแต่เราจะต้องแบ่งให้เขาทุกครั้งไป เมื่อเราแบ่งให้เขาเขามีบุญกินเราทำอะไรก็ยิ่งเจริญรุ่งเรืองเพราะเราไม่หวงบุญ บุญเรายิ่งแบ่งเรายิ่งได้ เรายิ่งให้เรายิ่งรวย แม้กระทั่งสิงสาราสัตว์ที่เราเคยฆ่าเขาไว้เราก็ต้องแบ่งให้เขาด้วยทำไมต้องแบ่งให้สิงสาราสัตว์ล่ะ ก็ร่างกายเราอยู่ดีๆเดี๋ยวเจ็บละเดี๋ยวป่วยละเดี๋ยวหายละนั่นแหละสิงสาราสัตว์ที่เราฆ่าเขาไว้ เขาจองเวรจองกรรมโยมแล้ว วันนี้เป็นวันดีของโยมโยมแบ่งบุญกุศลนี้เขานะ เขาจะได้ไปผุดไปเกิด เมื่อเขาไปผุดไปเกิดโรคภัยไข้เจ็บในตัวเราที่มันเป็นอยู่มันจะได้เบาบางหายไป เขาจะได้อนุโมทนาบุญมาหาเราเขาอโหสิกรรมให้เราเราก็อโหสิกรรมให้เขานะ แม้กระทั่งพ่อซื้อแม่ซื้อเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเวรนายกรรมที่ดูแลตัวเราอยู่และดูแลลูกเราอยู่ เขาก็จะได้มารับบุญจากเราด้วย เมื่อเขาได้รับบุญจากเราเราทำอะไรก็ยิ่งเจริญรุ่งเรือง เพราะว่าท่านดูแลตัวโยมตั้งแต่โยมเกิดมาจนกระทั่งทุกวันนี้ท่านก็ยังดูแลตัวโยมอยู่ โยมไปไหนเขาก็ไปกับโยมด้วย โยมทำอะไรเขาก็ช่วยโยมทำด้วย แต่เวลาโยมมีบุญกินโยมลืมแบ่งบุญกุศลให้กับพ่อซื้อแม่ซื้อเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเวรนายกรรม ท่านเองท่านก็อดอยาก ในเมื่อท่านอดอยากท่านก็ไม่สามารถจะช่วยอะไรเราได้ เพราะฉะนั้นแล้วโยมไปทำบุญที่ไหนก็แล้วแต่โยมต้องแบ่งให้ท่านทุกครั้งไปนะโยมนะ เราทำอะไรก็ยิ่งเจริญรุ่งเรือง เราไม่หวงบุญนะโยมนะ ตั้งอกตั้งใจบอกชื่อจริงนามสกุลจริงของโยมแล้วก็ตั้งใจเทน้ำบอกให้ลูกเลยนะว่าลูกเราชื่อนี้นามสกุลนี้นะ เขาจะได้อวยพรมารับบุญจากลูกเราแล้วลูกเราก็จะได้อยู่เย็นเป็นสุขไม่เจ็บไม่ไข้ด้วยนะโยมนะ เอาตั้งใจ ยะถา วริวหา ปุรา ปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปจิตังตุมหังคิปเมวสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนนโสยถามะนิโชติลโสยถาสัพพีติโยพิวัจจันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวัตทันนสิลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังของกุศลผลบุญที่โยมได้ตั้งอกตั้งใจนำสังฆทานมาถวายพระกันในวันนี้ บุญกุศลนี้จงติดตัวโยมไปทุกภพทุกชาติให้มีกินมีใช้ร่างกายแข็งแรงกลับไปให้โยมมีโชคมีลาภให้รุ่งให้เรืองให้ร่ำให้รวยรวยแล้วก็รวยอีกรวยแล้วก็รวยอีกบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ตลอดกาลและนานเทินโชคดีมีชัยด้วยกันทุกท่านเทินนะโยมนะ อย่าลืมของโยมเราด้วยนะ